กลับมาสร้างความฮือฮาและดราม่าอีกครั้งกับนโยบายแจกเงินของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหลังอุตตมสาวนายนขุนคลังคู่บารมีเตรียมเสนอชุดมาตรการเยียวยาและผลกระทบไวรัสโควิด สิบเก้า ชุดที่หนึ่งวงเงินมากกว่า หนึ่งแสนล้านบาทโดยโอนผ่านพร้อมเพย์ให้ประชาชนผู้มีรายได้น้อยเงินเดือนน้อยผู้ประกอบอาชีพอิสระและเกษตรกรรายละ หนึ่งถึงสองพัน บาทหลังจากเคยแจกไปแล้วทั้งบัตรคนจนทั้งชิมช็อปใช้สามเฟสแต่ก็ไม่สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้ตามเป้าหมายมีแต่ผลทางการเมืองและมีใครหลายๆคนออกมาเตือนว่ารัฐบาลไม่ควรแจกเงินแบบสเปะสปะอีกแต่เมื่อโควิด สิบเก้า กำลังบานปลายรัฐบาลก็จะแจกเงินอีกครั้งโดยไม่คำนึงว่าประชาชนจะรู้สึกอย่างไรเพราะในเวลานี้หลายคนต้องการหน้ากากอนามัยมากกว่าเงินเสียอีกและด้วยความเคารพในฐานะสื่อก็อยากเสนอไปถึงรัฐบาลว่าควรทุ่มงบประมาณไปในเรื่องของการป้องกันหรือหยุดยั้งการแพร่กระจายของเชื้อโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยดีกว่ามาแจกเงินแบบนี้
อ๋ออันนี้ไม่ไม่เห็นด้วยค่ะแบบว่า มัน อยากให้ช่วยตลอดไปแค่นี้มัน แบบ มัน มันชั่วชั่วคราวอ่ะมันก็ไม่ อะไร ไม่ตลอดไป
ค่ะ ผลกระทบมันก็มีมากจริง ๆ แต่ถ้าช่วยไปแค่ว่า พันสองพัน มันก็ได้แค่ชั่วครู่ แต่ถ้าสมมุติว่ามาช่วยลงมาดูตลาดบ้างว่า โอเค ขายเป็นยังไงมั่งตอนนี้ เคยได้รายได้เท่านี้กลับได้แค่เนี้ย มันไม่ใช่อะค่ะ คือมาลงมาดูว่าสินค้าขายอย่างงี้ ๆ ไหม รายได้เข้ามาไหม ไม่ใช่ว่าพอมีอะไรขึ้นมาก็แจกแต่เงิน แจกแต่เงิน มัน มันก็ไม่ใช่อะค่ะ มันก็แค่ชั่วครู่
ค่ะ แล้วแบบ ถ้าเป็นเรื่องของหน้ากากอนามัย
อืม แพงมาก แพงมาก คือ คือช่วยในด้านที่ว่าแจกให้ใช้บ้าง อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าไม่แจกก็คือว่าเป็นราคาที่ถูกหน่อย มาขายถูกหน่อยก็ได้ เพราะยังไงคนเขาก็ต้องใช้อยู่แล้ว
แต่ไอ้เรื่องของตัว
คนเดินน้อยมากเลยดูเนี่ยแม่ค้าเนี่ยตายมากเลย
ตอนแรกแบบยอดยอดขายที่เราได้แบบ
แต่ก่อนเนี่ยขายขายได้วันห้าหกพันตอนนี้พันหนึ่งยังไม่ได้เลยอ่ะ ขายยังไม่ได้เลย ตอนนี้แย่มากเลยพี่พูดจริงๆ แย่ทุกอย่าง
แล้วอย่างแบบว่าอย่างหน้ากากอนามัยอะคะหน้ากากอนามัยที่มันแบบอาจจะมีราคาสูงอะไรอย่างเงี้ยเราอยากให้เขาช่วยไหม
อืม ใช่อย่างงี้ต้องช่วย ใช่ มันเกินไปอ่ะโอ้โหอันหนึ่งสามห้าสี่สิบอย่างเงี้ย มันไม่ไหวใช่ไหมแล้วเศรษฐกิจอย่างเงี้ยมันไม่ไหวแน่นอน อืมกำลังซื้อไม่มีแน่ใช่ปะ ไม่ได้หรอกต้องเออแต่ก่อนเนี้ยพี่ซื้อมานะสิบแผ่นเนี่ยยี่สิบสิบห้าบาทสิบแผ่นสิบห้าบาทพี่มาขายยี่สิบแล้วตอนนี้ไปดูเด็กแผ่นหนึ่งตั้งเท่าไหร่ มันไม่ไม่ได้ใช่มันแย่แย่มาก
ทั้งนี้จะเห็นได้ว่าประชาชนไม่เห็นด้วยกับนโยบายแจกเงินเท่าใดนัก เพราะมองว่าเป็นการแก้ปัญหาที่ฉาบฉวย ไม่ใช่การแก้ปัญหาในระยะยาว ซึ่งเหมือนกับเสียงสะท้อนจากนักการเมืองซีกฝ่ายค้าน ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่ารัฐบาลจะมีมาตรการที่ดีกว่านี้ เพื่อช่วยเหลือคนไทยทั้งประเทศอย่างเท่าเทียมกัน ในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ที่ทุกคนกำลังลำบาก และกำลังประสบกับปัญหาจากโควิด สิบเก้า